ฟ้าผ่าเปรี้ยง พระเอกดังถูกปลดกลางกองถ่ายนิสัยแบบนี้ใครก็อี๋ ถูกปลดฟ้าผ่าส่อไร้ที่ยืนในวงการ วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ก็ต้องมาพร้อมข่าวเมาท์เด็ดๆแซ่บๆของคนบันเทิง โดยล่าสุดเพจเจ๊มอย108ได้เปิดประเด็นพระเอกดังโดนปลดกลางกองหนัง ซึ่งมีรายละเอียดว่าแล้วสิ่งที่กูคิดไว้ก็ใช่จริงด้วย พระเอกที่ชักกลางกองถ่ายหนังจนทีมงานงงว่านี่โดนอาถรรพ์ของเข้าหรือของขาด ล่าสุดโดนปลดละเด้อ ตอนนั้นนึกว่าป่วยจะพาไปหาหมอก็ไม่ไป สุดท้ายเอ้า เทกองบ้างมาสายบ้าง แต่ทีมงาน don't care ค่ะ เพราะคิดจะปลดออกอยู่แล้วพ่อเอ้ย อุ๊ย สุดท้ายได้พระเอกจอจานมาเสียบเล่นหนังแทน แม้ลุคไม่ให้แต่ฮีใจสู้ เห็นว่าจะบวงสรวงเร็วๆนี้แหละ ปักหมุดรอเลย ส่วนอีพระเอกชักเขาให้โอกาสแล้ว ไม่คว้าไว้ก็แล้วแต่ โดนปลดแล้วปลดอีกเครดิตโบ้งไม่ต้องยืนในวงการละมั้ง หยอกหยอกอีพิมเมียทนายเจมส์งานนี้บรรดาลูกเพจแห่คอมเมนต์หย่อนคำใบ้กันรัวๆ จัดหนักจัดเต็มอักษรย่อให้ไปคาดเดาเอาเอง อาทิ กูว่าพระเอกถอยห่างหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าเดาเขาบวงสรวงกัน 24 มีนาคมที่เมเจอร์รัชโยธินไปหาเอาเดอว่าใครเรื่องรายพระเอกจอมาแต่คนชักไม่ได้มาจ้า เขาชักนานแล้วนะคนนี้ เล่นยามาก็นานคนเดียวกันเปล่า ขอชอนอหรือเปล่า พระเอกจอเจมส์คิดออกชื่อเดียวต่อปะ ขุนเขากว้างไกลหรือเปล่าคะ ใช่พระเอกขอเปล่านะ พูดได้ไหมพี่จี้ ฟชหรอ ในติ๊กต็อกบอกขอชนออชไหม